สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้องอ่ะเพิ่งมารู้ตัวเองว่าเราทำ YouTube อะมาประมาณแบบสามปีแล้ว เป็นอะไรที่ Amazing อยู่นะ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดีว่าไปดูคลิปย้อนตัวเองเว้ยว่าแบบ ทำไมเป็นคนแบบนั้น แค่ดูไปแค่หนึ่งนิดเดียวอ่ะแนนก็รู้สึกว่าฉันจะต้องมานั่ง recap ตัวเองแล้วแหละ และคลิปที่แนนจะเลือกมานะคะ เป็นคลิปที่แนนได้ไปต่างประเทศกับพี่นัทนะคะ แล้วก็แก๊งฮิวหวี ชื่อคลิปว่าเกิดมาเป็นได้แค่ทาสมาเป็นทาสแดนไกล แดน Japan เกิดมาเป็นทาสมาเป็นทาสแดนไกล แดนไกล Japan อะไร แค่ชื่อคลิปก็ปวดหัวแล้ว ใครอยากเห็นแนน recap ว่าตัวเองนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มามอยกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะไป
นี่นั่นกำลังจะไปญี่ปุ่นนะคะ นั่ง business class ครั้งแรกเลย
อ๋อ อันแรกเลยเปิดมาถึงปุ๊บก็คือว่าอันเนี้ยเป็นจมูกตอนที่นายไปทำเกาหลี ยังไม่ครบเดือนเลยประมาณสักสองสัปดาห์ได้อะมันยังมีความช้ำอยู่ตรงใต้ตาอยู่เลย แล้วก็จมูกพุ่งโด่งมาก ตอนนู้นเนี่ยทุกคนบนโลกใบเนี้ยทักได้หมดเลยนะว่าพี่นายคะจมูกเหมือนพี่นกคิโอเลยพี่นายคะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วช่วงนั้นผอมมากเหมือนจะหักเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดู
นี่ อย่ามัน
อะไร
ฉันไม่ได้ให้หล่อนมาอัดคลิปอวดชาวบ้านเขาว่าหล่อนมีปัญญาเงินฉัน
แล้วคือตอนนั้นน่าถ่ายอะเหวี่ยงไปก็เหวี่ยงมาเหวี่ยงเหวี่ยงใช้โทรศัพท์ถ่าย
แล้วนี่ถือ เมื่อกี้ฉันโดนตอมอเรียกเขานึกว่าฉันจะไปขายบริการก็ไม่มาช่วย โอ๊ย
ชีวิตอะ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันอย่า
ชาร์จแบตใครออกก็ฉันอีก เร็วๆไป
เฮ้ยแต่ตอนนั้นใต้ตาคล้ำมากเลยอะนี่หน้าสดแต่แบบใต้ตาเหมือนโดนต่อยมาเลยอะ
แนนยกสิ ฉันไม่ได้ให้มีเวลาหล่อนมาพูดอะไรทั้งนั้นแหละ เอาไงดีวะ จัดการ
เอากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไป ดิสนีย์แลนด์กัน แต่เดี๋ยวเราไป
ตอนนั้นนะถ่ายคลิปไม่ดีเลยอะทำไมตอนนั้นฉันไม่บอกเขาว่าฉันอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้แล้วก็คือจริงๆเราสามารถไปอาบน้ำได้ตรงสนามบินนะราคาเท่าไหร่อะไรคือไม่อธิบายอะไรเลย ได้แต่ทำการแบบให้ดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไร
หุยแต่ขอพูดอีกทีนึงหันข้างปุ๊บจมูกคือแบบ โด่งมาก
จริงๆนะว่าคุ้มนะ เพราะว่าแนนอะเช่ามาสองชั่วโมงก็คือ สองพัน เยน อาบน้ำได้นอนได้ด้วยนะ เหมาะสำหรับใครที่แบบเออเดี๋ยวไปต่อ
เนี่ยก็ยังไม่บอกอีกว่าไปนอนที่ไหนไปอาบน้ำที่ไหนยังไงทำคลิปออกมาได้ยังไงเนี่ยแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะตอนนั้นเพิ่งหัดทำจริงๆนะคะก็เลยแบบว่ายังไม่ได้รู้ละเอียดยังไม่แบบเขาเรียกยังไม่เก่งกาจอะไรเงี้ยเออไม่ดีเลย
ฉันหิวมาก
อุ้ยตอนนั้นผอม
แล้วนี่อะไร
ค่ะ
มาก
ชานมค่ะ
ฉันบอกว่าฉันหิวมาก
ไปตามให้ค่ะ
ฉันต้องการกินตอนนี้
เดี๋ยวไปตามให้ค่ะ
ห้า สี่
อุ้ยช็อตขาเดินมา ขาเล็กมากทุกคน หนัก สี่สิบแปด ผมมาก
สาม สอง
มาแล้วค่ะ
แล้วเสียงด้วยความที่นายใช้โทรศัพท์อัดเนาะเสียงมันก็เลยแบบเบาๆอู้อีอู้อีดังบ้างอะไรบ้างแล้วเสียงเพลงคือดังกว่าเสียงพูด งงมาก เนี่ยเพลงดังมาก
กินให้หมดเลย ทิ้งไปได้แล้ว หมดเวลาแล้ว เก็บจานด้วย
แล้วพี่นายเป็นคนใจร้ายมากเลยเนาะและเนี่ยคือตัวตนคนใจร้ายกับน้องมาก เพลงดังอ่ะ
ค่ะถึงดิสนีย์แลนด์แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราอะตรงมาจากสนามบินใช่ไหม มันเลยจะมีกระเป๋าอันนี้ เดี๋ยวเราจะฝากใน
ล็อกเก็ตล็อกเกอร์สักอย่างนะคะ
เออ อะไรตรงนี้ก่อนนะคะ
ฉันเจอคนจรจัดใครบอกว่าที่ญี่ปุ่นไม่มี
แม่
คุยพี่นาหนูขอโทษหนูเพิ่งมาดูย้อนที่หลังแล้วแบบพี่นาแบบโอ๊ย
เข้าใจนะเรื่องติดดินอะแต่แม่ไม่น่าเอาดินมาทาหน้าเลยนะ พี่แอนทำไมหล่อนไม่ยก
เขาผิดหน้าที่
ทำจ้ะ
โอ้ใจร้ายว่ะ
ทำจ้า เอาออกมาใหม่เอาออกมาใหม่เลยแนน
พี่นัทใจร้ายเนาะ
โอเค
ฉันบอกให้เอาออกมาใหม่
ใครบอกว่าพี่ตูนหน้าไม่เปลี่ยนนะให้มาย้อนดูคลิปนี้เปลี่ยนมากหน้าพี่ตูนกลมกลิกเลยอะแต่ว่าปัจจุบันคือหน้าเรียวมาก
ผู้หญิงรับอะไรดีคะ
ขอหูฉลามจ้าอยากกินติ่มซำฉันคือลูกคนจีน
หน้าไม่ได้เลย
นางคิกค่าเอาสลัดมาให้ฉันหยิบมา
รอรอค่ะ
ไม่ต้องรอบอกเขาว่าจะเอาเดี๋ยวนี้
พี่คะมาเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่คะเอามาเดี๋ยวนี้ค่ะ
เนี่ยพี่นัทไม่นิสัยไม่ดีเลยทำให้เราเป็นคนนิสัยไม่ดี
ดีมาก น้องพนักงานมาต่อคิวตรงนี้ทำไมคะ
ค่ะพี่ๆเขาให้ร่วมโต๊ะอาหารด้วยค่ะ
หุยเอเค เอเคทุกคนอยากให้เห็นอะเอเค เหลือตัวกระจิตเดียวอะแล้วปัจจุบัน เอแคคือนั้นใช้มือโอบกอดน้องไม่ไหวแล้วนะคือน้องแบบใหญ่กว่านั้นไปแล้วผ่านแค่สองปีเองเอแค
แม่ต้องตามหาร้านน้ำซื้อกลับไปให้ทุกคน
แล้วคืออะไรรู้ป่ะตอนนั้นนะด้วยความที่เราเพิ่งหัดทำ YouTube เนาะคลิปก็เลยกระโดดไม่มีการบอกว่าแบบไปไหนทำอะไรอะไรยังไงบอกให้ละเอียดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเออได้มีการพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาทำดีขึ้นดีขึ้นเนาะ
คือมาพอเราเป็นเบแล้วอะทุกคนก็ใช้เราทุกคนเลยอะแล้วดูคิวดิ
แต่โดนใช้จริงนะทุกคน
ที่ต่อแถวอะ
อยู่นานมากเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ไวๆ
ได้แค่นี้ค่ะ
ฉันบอกว่าเอาสไปซ์
ตอนนี้นะคะวันที่สองแล้ว แล้วคือพี่นัทอะนั่งรถมาก่อนแล้วให้แนนตามมาแล้วบอกมาหาให้เจอในวัดอาซากุสะ เวอร์มากวัดอาซากุสะ
ฟ้ามีตาหลังจากหลงอยู่ในวัดอาซากุสะ
ありがとうございます。
เนี่ยเราถ่ายกล้องเหวี่ยงมากแล้วก็แบบ speed ด้วยอะ
เบจนตาย เขาสั่งทำอะไรก็ต้องทำ
ถ้าไม่ดีนะมันโดนแน่ไหนดูสิโง่ โง่มากโมโหโดนไปไปถ่ายรูปไปแนนถ่ายให้เต็มใจทำไมล่ะถ่ายรูปให้เพื่อนฉันไม่ได้หรือยังไงโดนโพสเลยครึ่งชั่วโมงแนนก็ไหวอีดอกแล้วหิวกันหมดคนก็รออีแนนอยู่คนเดียวเลยต้องวีนไหม
เมื่อกี้พี่แนนมาแล้วอ่ะ
ฮะ
ซื้อมาให้จะได้เข้ากับชุด
ทำอะไร อ่ะงั้นให้อภัยแล้วนี่เงินใคร
คนถือของก็คือฉัน ฮะแล้วเนี่ยคือในคลิปอะเป็นคลิปที่กระโดดมากเลยนะ เมื่อกี้ก็คือแบบอยู่วัดอาซากุสะแล้วก็กระโดดมาช้อปปิ้งแบบงงๆแล้วก็กระโดดมาว่าพี่นัทหลับเลยอะไรเงี้ย
คุยด้วยไม่ตอบ
งงอะงงตัวเอง
หลับแล้วนะ
แล้วแต่งหน้าอะไรวะ
เป็นเบพี่นัทคนเดียวไม่พอเนี่ย จะต้องเป็นเบให้ทั้งฮิวหวีอีกนะ โอ้ยตามใจคนนู้นทีคนนี้ที เป็นแนนเนี่ยมันเหนื่อยมากเลย ตามมาค่ะทุกคน เอ๊ะค่ะเดินมาเร็ว
อันนี้อันนี้คือสองหน้าสุดฤทธิ์เลยนะบ่นเสร็จปุ๊บหันไปไอ้แค่ตามมาเร็ว แอบเป็นคนดี แล้วเมื่อกี้พาไปช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บไม่มีฉากช้อปปิ้งเลยแล้วอยู่ดีก็เป็นฉากกลับบ้านเลย
ภารกิจของแนนกำลังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แบบแล้ว
จบทริปก็ยังทำตัวมีปัญหา หล่อนต้องถือของได้ด้วย แล้วหล่อนก็ต้องถ่ายคลิปเองได้ด้วยแนน หล่อนสามารถเอาปากคาบไหนลองสิ อ่ะแล้วก็พูดเออ
อ่า ไม่ได้
ก็จบทริปแล้วนะคะ ถือว่าก็ไม่ค่อยคุ้มกับการจ่ายค่าที่พักค่าตั๋ว ค่ากิน เพราะว่าสามารถแค่แบบถือของประมาณ
เหนื่อยมาก
สามสิบ โล จริงๆนะอยากซื้อเยอะกว่านี้แต่แนนบอกว่าถือไม่ไหวคือรำคาญมาก งั้นรอบหน้าก็เดี๋ยวจะเอาวิทูลมาเพราะแนนไร้ประโยชน์ บาย
จะบอกว่าคลิปเนี้ยเหนื่อยมากเลยนะทุกคน เราอะต้องคอยไป take care แบบคนในฮิวหวีอีกอะไรเงี้ยไปช่วยเขาถ่ายรูปเอยอะไรเอยยกของเอยจัดแจงคนนู้นคนนี้นะ เพราะว่าแก๊งฮิวหวีคือวุ่นวายมาก อันนี้ก็เลยถ่ายมาได้นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา recap ตัวเองดีกว่า แต่งหน้าดีกว่า ก็จะมาเป็นคลิปว่าน้องนีอันยองแต่งหน้าเกาหลี อันนี้เป็นคลิปหนึ่งนาที เกาหลีอันยองเนี่ยอะไรเนี่ยจมูกพุ่งเวอร์ อันนั้นแน่ อุ้ยจะบอกว่าอี Benefit อะไอ้มาสคาร่านี่ใช้มานานแล้วนะ ตำนานจริงอยู่นานเหลือเกิน
난 애가 타고 Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니 넌 여기 여기
ก็ไม่แค่นี่ ตอนนั้นตัดคลิปเองด้วยนะ ก็ถือว่าได้อยู่แต่ตอนนั้นยาวมาก หน้ายาวจมูกยาวยาวไปหมดเลยทุกอย่าง หรือว่าผอม ก็เลยทุกอย่างดูยาวไปหมดเลย มา recap ตัวเองทำผม สอนคนอื่นทำผม ไดผมให้เป็นลอนสวยในฉบับของน้องนี อันนี้จำได้เลยไปถ่ายตอนอยู่จีน แล้วกำลังจะไดผมตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวลองมาตั้งอัดคลิปเลยดีกว่า ก็เลยใช้เอ่อโทรศัพท์ตั้งอัดนะจ๊ะ แบบง่ายๆ
อ่ะหลังจากที่หลายคนถามมาเยอะมาก วิธี
นั่นนั่นเป็นคนทาแป้งที่คอก่อนนอนอ่ะ ใครทาแป้งที่คอบ้างแล้วเนี่ย ทาแป้งที่คอลอยเลยคอลอยอ่ะ
การไดผมยังไงให้ดูมี volume เหมือนที่แนนทำเนี่ยผมยังแบบน้ำยังหยดติ่งติ่งอยู่เลยดิ แต่ปกติแล้วเนี่ยแนนอะไม่ค่อยใช้ไดร์ในการเป่าผมนะ
ในคลิปอะเสียงแหบเพราะว่าไม่ไม่สบายอยู่ แล้วก็ปรับเร่งให้มันเร็วอีก แล้วก็ตัดคลิปอะไรวะเนี่ย คืออันเนี้ยตัดตัดเองด้วยนะ ตัดอะไรก็ไม่รู้ด้วย งงอีลุงตุงนาง
แนนเคยไปดัดผมมาเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว คือตรงที่ดัดอะมันเสียหมดเลย มันแห้งมันกรอบแล้วก็คือถ้าเกิดไม่เข้าร้านไดร์อะมันก็ฟูฟูแบบแปลกๆอะเออแนนก็ทนทำใจไม่ได้จริงๆ ก็เลยไปตัดทิ้ง คือช่างเขาก็บอกว่าแบบจริงๆแล้วคือถ้าเกิดตัดหมดเลยเอาที่ดัดผมมาตัดหมดเลยมันจะสั้นเกินไปผมนั้นจะต้องขึ้นมาถึงบนนี้เลย ฉะนั้นแล้วว่ามันจะเหลือที่ดัดอยู่น้อยนึง
เชื่อป้ามีปัญหาเรื่องผมตลอดเวลา เมื่อปีที่แล้วต้นปีที่แนนก็ทำคลิปว่าเตือนแล้วนะอย่ายุ่งกับผม ก็ยุ่งกับผมอีก งงมากเป็นอะไรมีบทเรียนในชีวิตตลอดเวลา แต่ก็ชอบทำผมใครเป็นแบบนี้ ผมดีหน่อยไม่ได้ต้องแบบเออฉันฉันตัดหรือฉันโกกหรือฉันทำอะไรกับผมดีไหมหาเรื่องให้กับผมเนี่ยของจริงเลยเหอะ
แล้วเหมือนมันยังเหลือหางหาเขาเรียกนะต้นต้นไม่ได้หาง
พูดอะไร จะบบบเบเบ อึกอักมาก เชื่อว่าตื่นกล้องอยู่แล้วก็อยากอัด แล้วก็คือไม่ cut ตัวเองด้วยนะ คือมันสามารถ cut ในในการตัดต่อได้ แต่ก็ไม่ cut เก็บไว้ งงมากว่าทำทำไม
อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีนี่โลอันนี้อันเดียว แล้วก็ไดร์เป่าผม
เหมือนคลิปเนี้ย เสียงมาก่อนภาพ นิดเดียวแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ไปเช็ดผมแป๊บเดี๋ยวมา โอเค
เนี่ยแล้วก็ตอนตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันแบบมันไม่ smooth เลยอ่ะ โอ้งงงจ้าทำคลิปแบบงงง recap ตัวเองก็แบบงงงอะไรวะเนี่ย แต่ไอ้ที่ peak ที่สุดคืออะไรรู้ปะคลิปที่ peak ที่สุดของน้องที่น้องมีความรู้สึกว่าน้องอยากทำ recap ครั้งเนี้ย มาจากคลิป ห้าสิบ fact about me กับอีเคห้าสิบ fact อะคือไม่ดีเลย เป็นคนไม่ดีเลยอะ I love มากเลยอะพูดทำไมวะ คือในบัดย้อนดูนะอยากวิ่งไปตบปากตัวเอง พูดให้มันดีๆสิต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ดูแล้วก็แบบไม่รู้สึกรังเกียจหรือว่ารู้สึกเกลียดไปแล้ว ตอนนั้นยังเด็กยังไม่รู้ว่าแบบเป็นมาอะไรยังไงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นคนปกติแล้ว โตแล้วใช้สติให้มากกว่าเดิมแล้วนะคะ
พี่แนนเคยทำงานอะไรมาบ้าง
โอ้โห
เป็นเด็กเฝ้าร้านนะคะ เป็น เอ็ม ซี เป็น บี เอ
เราเคยเป็น บี เอ ด้วยเหรอ
ฉันเคยเป็น บี เอ เครื่องสำอาง แล้วก็เคยเป็น เอ็ม ซี พิตตี้ใดๆ
อ๋อแนนรู้แล้วว่าทำไมแนนแนนแนนพูดแบบนั้น เพราะว่าตอนนั้นน่ะคนที่ถามเข้ามาเป็นก้าวคือน้องก้าวเป็นผู้ช่วยคนเก่าของน้องแนนเนาะ เราก็เลยเป็นจริตที่เป็นเก้งหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราตอบเพื่อน ตอบเพื่อนคนที่เราสนิท มันก็เลยมีจริตจากก้านที่มันไม่น่ารักออกไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่แนนเป็นคนมีน้องเน่าไหม
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นอะไร อืมอืมอะไร ทุบหลังหนึ่งทีเป็นอะไรฮะ
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องสี่คนค่ะ มีพี่สาว พี่ชายแล้วก็น้องแนน
เดี๋ยว
แล้วก็น้อง
ตอนนั้นแต่งหน้าอะไรอ่ะ ตอนนั้นแต่งหน้าอะไรเฮ้ยตอนนั้นหน้าอ้วนมากเลยอ่ะอันนี้คือจุดพีคความอ้วนของน้องแนนนะเพราะว่าไปเกาหลีบ่อยมั้งกินเยอะอะไรด้วยหลายๆอย่าง
Love มาก I love การทำเล็บ
เน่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  love มาก I love การทำเล็บ พูดทำไม
หรือไม่ติดเล็บเจลหรือไม่มีอะไรมาแปะบนหน้าเล็บอะ
ไม่เขียนคิ้วอะไรวะ เดี๋ยว สวยใช่ไหมแล้วดูคิ้วฉันจะบอกว่าฉันอัปเดต skill การแต่งหน้าฉันขึ้นมาเยอะอยู่นะแต่บอกว่าอันเนี้ยคือหน้าหน้าที่แบบเพิ่งทำจมูกมาใช่ปะแล้วนี้คือหน้าที่จมูกเข้าที่แล้วเออฉันฉันฉันว่าฉันเปลี่ยนมาเยอะอยู่นะฉะนั้นแล้วใครทำศัลยกรรมก็รอก่อนนะรอให้มันเข้าที่ก่อนดูคิ้วที่เขียนคิ้วอะไรวะ
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ใส่แต่ชุดนี้เลยนะ มีชุดเดียวเหรอ
มีชุดเดียวเหรอ มีชุดเดียวเหรอ
จะบอกอะไรว่าพอฉีดปากอะตอนนั้นไม่ฉีดปากปากก็ดูอวบอิ่มแล้วแต่ว่าไม่เป็นรูปแล้วนี้เป็นรูปเป็นร่างอะดูสวยเฮ้ยตอนนั้นนั่นอ้วนมากเลยทุกคนดูหน้าดิคอคือคือไม่มีเลยอะอ้วนมาก
ไอดอลคือ
ไอดอลของแนนก็คือพี่นิพี่นิสา
นั่นเนี่ย เรียกชื่อว่าพี่ตัวเองยังผิดเลยพี่พี่นี่พี่พี่นัท นิสา
เพราะมาจากคำว่าชะนีค่ะคำว่าชะนี
แบบงงๆมากอยู่ดีคือชุดเมื่อกี้อยู่ดีเด้งมาเป็นอีกชุดหนึ่งคืองงมาก นั่ง recap ตัวเองรู้สึกแบบอายมากทำอะไรลงไปวะเนี่ยไม่ได้เลยทุกวันนี้พอย้อนกลับไปดูตัวเองเนาะก็พัฒนากันขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อการตัดคลิปวางตัวทุกอย่างคำพูดคำจานะคะมากมายหลายๆอย่างเนาะน้องก็แบบว่าเออก็จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆขึ้นขึ้นไปนะคะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องด้วยนะคะแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะว่าชอบหรือไม่ชอบคลิปไหนของแนนก็ลองบอกกันถ้าเกิดไม่ชอบคลิปไหนแนนก็จะเข้าไปดูแล้วก็ไปปรับไม่ให้มันเกิดสิ่งแบบนั้นอีกส่วนชอบเนี่ยน้องก็จะเก็บมารักษาไว้นะคะแล้วก็ทำให้มันออกมาดีเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ